สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้านสวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะครับผม ท่านใดสนใจพระเครื่องก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับ 0817941656 นะครับ วันนี้ได้หลากหลายได้พระสวยๆมาแบ่งปันเหมือนทุกๆวันนะครับได้มาเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับพี่ๆเรามารับชมองค์แรกของวันนี้กันเลยนะครับ องค์แรกของวันนี้นะครับเป็นสมเด็จเลื่อมกรอบเก่าโบราณนะครับไม่ทราบที่นะครับนี่พี่ๆกรอบแบบหลายสิบปีมากๆเลยนะครับเนี่ยเผื่อท่านใดรู้นะครับมีความรู้ก็ฝากคอมเมนต์แนะนำได้นะครับพี่ๆนี่ กรอบเก่าโบราณแบบ 30-40 ปีเลยนะครับพระสวยเดิมๆพระแก่ผงน้ำมันนะครับเนี่ยท่านใดทราบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามมาได้นะครับแบ่งปันกันได้นะครับเอาหลักร้อยพอนะครับพี่ๆเนี่ยพิมพ์สวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยแท้ดูง่ายๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผม อันนี้ได้เหรียญ25ศตวรรษมาสวยๆเลยนะครับพี่ๆได้มา2เหรียญวันนี้นะครับมีพี่ๆสั่งกันเยอะเลยนะครับนี่วันนี้ผมเลยได้มา2เหรียญนะครับเหรียญ25ศตวรรษเนื้ออัลปาก้านะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับปลุกเสก 2,500 เกจิคณาจารย์เป็นร้อยรูปนะครับ นี่น่าเก็บมากๆเลยทรงเสมานะครับสวยเดิมๆนะครับนานๆจะได้มานะครับนี่สวยทั้งคู่เลยนะครับพระดีมีประสบการณ์นะครับอันนี้สวย หูตากระพริบเลยนะครับพี่ๆนี่ผมให้ดูนะครับนี่สวยจริงนะครับนี่ท่านผิวเดิมเลยนะครับผิวอัลปาก้าเดิมๆไม่ล้างไม่เช็ดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมมีแบ่งปัน2เหรียญนะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับ องค์ต่อไปวันนี้จะได้รูปหล่อปั๊มสวยๆมาทางนั้นเลยนะครับพี่ๆนี่อันนี้จะเป็นรูปหล่อปั๊ม เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับพี่ๆเนี่ยข้างหลังเขาจะเขียนว่า ออนะครับเนี่ยผมไม่ทราบที่เป็นหลวงพ่ออินหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนี่ย อันนี้นี่ก้นแบบสไตล์พระหลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัวเลยนะครับนี่ก้นกึ่งวงกลมนะครับนี่พระสวยเลยนะครับกิ่งดังฟังชัดนะครับพี่ๆผิวทองเหลืองแบบปั๊มเดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางนะครับอันนี้น่าจะ พระลักษณะนี้นะครับพี่ๆน่าจะสร้าง0กว่า1กว่านะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางครับผมพระแท้แน่นอนนะครับพี่ๆแล้ววันนี้ก็ได้นี่เลยพระกิ่งรอดอนะครับพระกิ่งรอดอหรือรักกิ่งรักษาดินแดนนะครับนี่เจ้าคุณนอปลุกเสกหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมปลุกเสกครับแล้วแบบเกจิคณาจารย์อีกเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้าคุณนอด้วยนะครับนี่ใต้ฐานเขาจะมีนี่สัญลักษณ์นี่ต่อโค้ดนะครับนี่เป็นเหมือนดาบไขว้นะครับ นี่ท่านใดสนใจนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับผมปีหนึ่งกว่าๆนะครับพระกิ่งรักษาดินแดนนะครับอันนี้เล่นหากันมาตรฐานนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆถือว่าสวยแชมป์เลยนะครับนี่ผิวท้องเหลืองแบบวาวเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่วาวเดิมๆเลยไม่ผ่านการใช้เลยนะครับพระหูตาจมูกโด่งเฟี้ยวเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับพระดีประสบการณ์ดีนะครับเกจิคณาจารย์ปลุกเสกแบบเยอะมากๆเลยนะครับพระกิ่งรักษาดินแดนนะครับเจ้าคุณนอ ปลุกเสกนะครับเนี่ยท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับแท้ดูง่ายตามองค์จะมีคราบยาขัดจะมีคราบผิวทองทองเดิมๆเลยนะครับเนี่ยท่านใดสนใจห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้พระดีพิธีใหญ่และก็สวยแชมป์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อขอมนะครับนี่หลวงพ่อขอมสมเด็จพระพุทธโคดมปั๊มอันนี้ได้มาบ้านเดียวกันพี่ๆดูเก็บพระนี่ยาแดงผิวทองเดิมๆเลยนะครับนี่ วัดโพธารามจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ก้น อุดกิ่งนะครับท่านใดสนใจนะครับรูปหล่อปั๊มพระพุทธโคดมปี05นะครับมีมุมมีทางพระสวยแชมป์เดิมๆเลยนะครับพระแท้ดูง่ายๆนะครับพี่ๆหูตาคมชัดมากๆเลยนะครับในใบหน้าสวยมากๆเลยนะครับองค์นี้นานๆจะได้ฟอร์มนี้มานะครับผิวเดิมๆอย่างนี้ท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ องค์ต่อไปเลยนะครับองค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่เริ่มเดิมจากวัดเลยนะครับพี่ๆพระติกเก่าเดิมจากวัดเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับเมตตานะครับค้าขายโชคลาภนะครับพระศิวลีนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อแพรถือว่าเป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ น่าเก็บมากๆเลยนะครับองค์นี้เริ่มเดิมจากวัดด้วยนะครับพระแท้ดูง่ายๆสวยแทบ 100% เลยนะครับกระไหลทองเดิมๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับพี่ๆแต่ผมไม่เป็นนะครับนี่เป็นพระนางพญาเนื้อหาเก่ามากๆเลยเหมาติดมานะครับนี่เผื่อท่านใดมีความรู้นะครับนี่ธรรมชาติดีมากเลยนะครับพระองค์นี้นะครับท่านใดสนใจนะครับมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับนี่มีเม็ดแร่เม็ดกรวดเม็ดทรายเต็มเลยนะครับ อันนี้ผมไม่มีความรู้ถึงนะครับแต่ว่าได้มาดูเก่าก็เอามาเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับผมมีมุมมีทางก็แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจรัญนะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็นเหรียญดาวนะครับพี่ๆเหรียญดาว ถือว่าเป็นรุ่น3นะครับนี่2519นะครับสวยแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะครับเหรียญดาวแชมป์เลยนะครับน่าเก็บมากๆเลยนะครับเหรียญพศลึกนะครับนี่หลวงพ่อจรัญท่าน มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆเลยนะครับท่านเมตตาดีมากๆเลยนะครับผมก็เคยไปกราบท่านอยู่นะครับ องค์ต่อไปนะครับนี่กล่องเดิมๆเลยนะครับสมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับพี่ๆทองเดิมๆนะครับหลังรูปเหมือนนะครับนี่ สวยเดิมๆเลยนะครับนี่มีทอง รุ่นปี09นะครับหลังรูปเหมือนเกสรนะครับนี่ทองเก่าแปะเดิมๆเลยนะครับพระสวยคราบฝุ่นคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับสมเด็จหลวงพ่อแพรปี09หลังรูปเหมือนนะครับนี่ดูง่ายๆเลยครับมาพร้อมกล่องนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับเล่นหากันนะครับผมพี่ๆนี่ อันนี้ก็จะเป็นพระแม่ย่านะครับพระแม่ย่าเป็นเนื้อชินนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับผิวประหลอดสวยกิ๊บเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับพระดีพิธีใหญ่นะครับรุ่นนี้ มีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม และอันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยเนื้อสบู่เลือดนะครับพิมพ์7ชั้นล้อพิมพ์วัดเกตชโยอันนี้มีลงหนังสือหลายเล่มนะครับพี่ๆดูการเก็บนี่เขาเก็บอยู่มีคราบกระป๋องด้วยนะครับนี่คราบกระป๋องคราบยางเลยนะพระอยู่ในห่อบ้านๆเลยนะครับผมไม่เหมาออกมานี่ พระดูแบบเนื้อจัดจ้านมากๆเลยนะครับเป็นพิมพ์สมเด็จชัยโยเนื้อสบู่เลือดนะครับท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับผมอันนี้ผมเห็นมีลงหนังสือและก็เล่นหากันเยอะนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับพระไม่มีหักไม่มีซ่อมสมบูรณ์เลยนะครับพี่ๆและก็เนี่ยได้มาคู่กันบ้านเดียวกันนะครับอันนี้เป็นนางพญาเนื้อผงน้ำมันนะครับสวยแบบมีหน้ามีตาเลยนะครับนี่นางพญาหลวงพ่อกวย ราคาเบาๆนะครับพี่ๆสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระสวยเดิมๆขี้ฝุ่นเดิมๆเลยบ้านๆเลยนะครับวันนี้ได้มา แล้ววันนั้นเมื่อวานก่อนผมได้ สมเด็จหลัง ตาแผ่นดินมาเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีพี่ๆสนใจกันเยอะนะครับวันนี้ได้คะแนนมาเนื้อหาเก่ามากๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยบ้านเดียวกันนะครับจัดจ้านมากๆเลยนะครับนี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงเดิมๆเลยครับนี่หลังตาโล่เดิมๆเลยครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับพี่ๆสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพระคะแนนนะครับหลังตาแผ่นดินนะครับผมท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับห้ามพลาดเลยนะครับองค์นี้สวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับวัด สมเด็จกำแพงแก้วนะครับวัดซอย5นะครับนี่สวยเดิมๆเลยของจังหวัดลพบุรีนะครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนปลุกเสกด้วยนะครับและเกจิอีกมากมายนะครับองค์นี้สวยเดิมๆเกศยาวนะครับเนื้อหามวลสารแน่นๆเลยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะธรรมชาติดีมากๆเลยพระองค์นี้ ไม่ผ่านการใช้นะครับท่านใดสนใจนะครับนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับสมเด็จกำแพงแก้วมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็ได้เสือหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับนี่มีรูปหนึ่งบานด้วยนะครับ เสือแล้วก็สิงห์นะครับเสือจิ๋วหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับผม มาพร้อมซองเดิมเลยนะครับนี่แล้วก็ รูปเดิมเลยนะครับเนี่ยสิงห์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เสือ2ตัวนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองทองทิพย์ฝาบาทเนี่ยครับเนี่ยท่านใดสนใจนะครับหายากนะครับนานๆจะได้มานะครับเสือจิ๋วกับสิงห์นะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมและก็แถมรูปบานนี้อีก1บานนะครับนี่เข้ามาด้วยกันนะครับใครเช่าก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับนี่อันนี้ถ้าใครชอบกล่องเดิมก็ต้ององค์นี้เลยนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธโมรุ่น มีอำนาจวาสนาโอ้โหรุ่นชื่อดีมากๆเลยนะครับเป็นเสือเมตตานะครับเสือจิ๋วนะครับองค์นี้แชมป์พร้อมกล่องเลยนะครับนี่กล่องเดิมๆเลยแบบแชมป์เลยนะครับต่อโค้ดวอทอที่ฐานนะครับนี่ท่านใดสนใจนะครับหรือจะเอาองค์เดี่ยวก็ได้นะครับ องค์เดี่ยวจะสวยคากล่องเลยนะครับผม นี่ครับนี่อันนี้จะเป็นเสือแซยิดนะครับ85หลวงพ่อเพี้ยนนะครับปี55นะครับอันนี้ปีลึกนะครับพร้อมกล่องเดิมๆเหมือนกันครับวันนี้ได้หลวงพ่อเพี้ยนเสือมาเยอะนะครับนี่พี่ๆสวยลมดำแบบวาวแทบ 100% เลยนะครับนี่ม่วงมีหมายเลขใต้ฐานนะครับนี่23192นะครับท่านใดสนใจนะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับพร้อมกล่องเดิมๆหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเสือรุ่นแซยิดนะครับมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเตารีดนะครับพี่ๆนี่เตารีดเมตตาบารมีปี54นะครับสวยพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับซีลเดิมจากวัดเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมยินดีแบ่งปันได้นะครับเลขสวยมากๆ4088นะครับเลขสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆเตารีดหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับรุ่นเมตตาบารมีนะครับผมวันนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเข่าขว้างนะครับนี่มีทั้งทองแดงและก็ทองเหลืองเลยนะครับ ทำสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ รุ่นเข่าขว้างวันนี้ได้มา2องค์นะครับนี่หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับปีน่าจะปีประมาณ53นะครับนี่รูปหล่อเข่าขว้างทองแดงกับทองเหลืองแบบแชมป์เลยนะครับซีลเดิมกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับนี่ท่านใดสนใจมีมุมมีทางนะครับผมสอบถามกันเข้ามาได้นะครับยินดีแบ่งปันได้ครับผมมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับวันนี้ ได้หลวงพ่อเพี้ยนมาหลายชิ้นนะครับพี่ๆนี่ เดี๋ยวไปดูองค์สุดท้ายของวันนี้เลยนะครับองค์สุดท้ายของวันนี้จะเป็นสมเด็จจิรดาพิมพ์ใหญ่นะครับ5รอบนะครับสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะครับผมพิธีปลุกเสก ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับสกเนื้อนวะพิมพ์ใหญ่นะครับสวยพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆวันนั้นผมได้พิมพ์เล็กมาวันนี้ได้พิมพ์ใหญ่เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดถ่ายให้ดูนะครับนี่ พระสวยแชมป์เลยนะครับนี่กล่องเดิมๆเลยนะครับภายนวะเดิมๆเลยนะครับสกนะครับมีโค้ดตอกตรงนี้นะครับเป็นหล่อนะครับผมท่านใดสนใจนะครับพร้อมกล่องในพระดีพิธีใหญ่นะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม ท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับก็เพิ่มไลน์มาหรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่อุดหนุนตลอดมานะครับท่านใดไม่ปิดไม่ทันก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมงั้นผมขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับผม